ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาญาโยมพุทธบริษัท สำหรับคืนนี้ ก็มาคุยกันถึงเรื่องเถรใบลานเปล่า คำว่าเถรใบลานเปล่าก็หมายความว่าเป็นผู้ทรงพระไตรปิฎก ก็คือเรียนรู้มาก รู้พระไตรปิฎกแต่ปาก แต่ว่าจริยาไม่เคยประพฤติตามพระไตรปิฎก แต่ความจริงเรื่องนี้ก็มีมาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าเหมือนกัน ไม่ใช่มีแต่สมัยนี้ หรือว่าไม่ได้มีแต่สมัยพระพุทธเจ้าสมัยนี้ก็มีเหมือนกัน เรื่องราวที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสมีดังนี้ ตามพระบาลีท่านบอกว่าเมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงประทับอยู่ในพระเชตวัน แล้วก็ทรงปรารภพระเถระที่มีนามว่าโพธิถะ ขอโทษนะโพธิละ โพธิละตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าโยคาเวเป็นต้น เนื้อความก็มีว่าท่านเรียงหัวข้อบอกว่ารู้มากแต่เอาตัวไม่รอด หรือว่าพูดตามภาษาไทยว่ามีความรู้ท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอด อย่างนี้มีมากฟังแล้วก็เดี๋ยวก็มาพูดทีหลังเป็นข้อคิดเรื่องนี้สั้นๆท่านกล่าวว่าพระอานนท์ท่านบอกอย่างนี้ ว่าดังได้สดับมาแล้วแต่แบบนี้อย่างนี้ คือพระอานนท์ในเวลาที่ท่านจะพูดอะไร ท่านใช้คำว่าเอวเมสุตังเอกังสมยังภควา ว่าข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่าอย่างนี้ ท่านไม่ได้บอกว่าฉันรู้อย่างนี้ฉันเป็นผู้วิเศษอย่างนี้ และก็พระอานนท์นี่ก็เหมือนกัน เป็นพระที่มีความรู้มากทรงพระไตรปิฎก ได้สดับคำสอนจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยตรง ที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องว่าเป็นพระหูสูตรคือสดับมากจำได้มาก แต่ว่ามีความประพฤติดี ไปที่ไหนก็มีแต่การถ่อมตัว ไม่ยกยงไม่ยกตนข่มท่านนี่เป็นจริยาของพระที่ดี แต่ว่าตรงกันข้ามกับพระโพธิละ พระโพธิละนี่สมัยก่อนท่านไม่เด็กเถระเถระเขาแบบพระผู้ใหญ่ เรียกพระโพธิละมีที่มีความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด คำว่าตัวไม่รอดก็หมายความว่าไม่พ้นอบายภูมิ อันนี้สำคัญ ต้องคิดนะ ตามพระบาลีท่านบอกว่าดังได้สดับมา พระโพธิละนั้นเป็นผู้ทรงพระไตรปิฎก ในพระพุทธศาสนาคือในศาสนาพระพุทธเจ้าเจ็ดพระองค์ นี่หมายความว่าเกิดแต่ละชาติเนี่ยความทรงจำดีมาก สามารถทรงพระไตรปิฎกได้คือว่าในระหว่างที่พบพระพุทธเจ้าเจ็ดองค์ พบพระเจ้าองค์ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดมาแล้ว ทุกชาติที่ท่านเกิดทันพระพุทธเจ้า ท่านมีความทรงจำดีคือมีสัญญาดีปัญญาน้อย ไอ้สัญญาได้แต่ความจำจำแล้วก็ไม่นำไปประพฤติปฏิบัติไม่ได้มีปัญญาที่จะไปใช้ให้เกิดประโยชน์ แล้วก็ในแต่ละสมัยก็เป็นอาจารย์ ครูสอนธรรม คือสอนพระไตรปิฎกกับบรรดาพระห้าร้อยรูป มาในสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์นี้ก็เหมือนกัน ท่านเกิดในระหว่างนี้ แล้วก็อาศัยความดีที่ปัญญาดีเคยทรงพระไตรปิฎกมา ก็มาเป็นพระทรงพระไตรปิฎกอีก แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหารวมทั้งแล้วห้าร้อยรูป หมายความว่าโรงเรียนที่ตั้งสอนน่ะ พระจะต้องมีจำนวนเต็มห้าร้อยรูปอยู่เสมอเป็นบริวาร คือเป็นลูกศิษย์ แต่ถ้าบอกว่าภิกษุนี้ย่อมไม่มีแม้แต่ความคิด ไม่มีแม้แต่ความคิดว่าเราจะทำสลัดออกจากทุกข์แก่ตน เราจะยังเธอให้สังเวชที่เป็นความดำริขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงรู้ ว่าพระโพธิละ เป็นผู้ทรงพระไตรปิฎก แต่ว่ามีแต่สัญญาขาดปัญญา อย่าลืมนะ สอนใครก็สอนสอนตามแนวแห่งพระไตรปิฎก ก็รู้สึกว่าสอนดีไม่แยกแนว สวรรค์มีไหมท่านบอกว่าพระไตรปิฎกยืนยันว่ามี พอมาโลกมีไหมพระไตรปิฎกยืนยันว่ามีนิพพานสูญไหม นิพพานไม่สูญ นิพพานังประมังสุญญังนิพพานเป็นธรรมว่างอย่างยิ่ง นั่นหมายความว่างจากความชั่วมานะทิฏฐิไม่มีความชั่วนิดหนึ่งไม่มี นิพพานังประมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง ถ้านิพพานมีสภาพศูนย์นิพพานก็ไม่มีคำว่าสุข เพราะว่าไม่มีอารมณ์รับสัมผัส การที่รู้ว่าสุขต้องมีอารมณ์รับสัมผัส ในเมื่อมีอารมณ์รับสัมผัสสภาพนั้นไม่สูญ แต่ว่าจิตสูญจากความชั่วจิตคบแต่ความดีจึงมีอารมณ์เป็นสุข ท่านบอกว่าจำเดิมตั้งแต่นั้นมา สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ย่อมตรัสกับพระเถระคือโพธิละว่า ในเวลาที่ท่านโพธิละเข้ามาหาเข้าเข้ามานมัสการเข้ามาเฝ้า พระพุทธเจ้าก็ทรงเรียกว่ามาเถิดคุณใบลานเปล่า เมื่อมาเถิดพระเถระผู้ทรงใบลานเปล่า ให้คำว่าเถรเนี่ยเถระก็แปลว่าพระผู้ใหญ่ ถ้าเถนะคือใช้นอนหนูสะกดก็แปลหัวขโมย ถ้าใช้รอเรือสะกดทอสระเอทอถงรอเรือสะกด เขาเป็นแปลเถรตัวนี้แปลผู้ใหญ่ พระพุทธเจ้าก็ทรงยั่วเตือนให้รู้สติ เวลาที่ขั้นท่านก็ไปเฝ้าบอกนี่พ่อเถรใบลานเปล่าเชิญมานี่ได้เชิญมาเถอะจ้าพ่อเถรใบลานเปล่า เวลาที่จะกลับพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัส ว่ายังไงคุณใบลานเปล่ากลับแล้วหรือ หรือว่าเถรใบลานเปล่ากลับไปแล้วหรือหรือว่าเถระใบลานเปล่ากลับไปแล้วหรือ เอ้าจงไปเถิดให้มีความสุขไปเถิดคุณไม่ใบลานเปล่าไปเถิดเถรใบลานเปล่า แล้วก็ท่านบอกว่าแม้แต่เวลาที่พระเถระลุกไปก็ตรัสว่าคุณใบลานเปล่าไปแล้วหรือ พระโพธิละนั้น โดนเขาหลายๆรอบ จึงมานั่งคิดในใจว่าเอ๊ะ เรานี่ก็มีการศึกษาดีอย่างนี้นี่นะ สามารถทรงพระไตรปิฎกได้พร้อมทั้งอรรถกถา คำว่าอรรถกถาคือว่าคำสอนพระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าบาลี นี่คำอธิบายพระไตรปิฎกที่อธิบายออกมาก็มีความเข้าใจเรียกว่าอรรถกถา แล้วก็สามารถสอนธรรมกับบรรดาภิกษุตั้งห้าร้อยรูป และในพระห้าร้อยรูปเนี่ยมีด้วยกันถึงสิบแปดคณะใหญ่ แต่ว่าทำไม สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงเรียกเราเนืองเนืองบ่อยๆ เห็นหน้าไม่ได้เห็นหน้าที่ไรก็เห็นใบลานเปล่ามาแล้วหรือ เห็นใบลานเปล่าไปแล้วหรือ เป็นอย่างนี้เสมอ ท่านก็คิดว่าเมื่อเป็นเช่นนั้น สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ายังเรียกเราอยู่เนืองๆว่าคุณใบลานเปล่า ท่านควรจะคิดอย่างนี้ เพราะว่าเราไม่มีคุณวิเศษ นี่ก็หมายความเรามีแต่ความรู้ในตัวหนังสือ แต่เราไม่มีคุณธรรมพิเศษ คือไม่มีฌานเป็นต้นแน่แท้ ในความจริงก็เป็นอย่างนั้น ท่านทรงพระไตรปิฎกตามสัญญาที่จำ แต่ปัญญาหรือวิริยะคือปัญญาก็ดีความเพียรก็ดี ที่จะทำจิตให้ว่างและระงับจากนิวรณ์ห้าประการแม้แต่ฌานเบื้องต้นคือปฐมฌานก็ไม่มี นี่เราบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรจำให้ดีนะ ถ้าแม้แต่ฌานก็ไม่มีนี่มีหวังลงนรกแน่นอน ไอ้การที่จะเรียนรู้มากๆไม่ได้มีการคุ้มตัวได้เลย ถึงแม้มีฌานโลกีก็เหมือนกันแต่มีฌานโลกีอย่างพระเทวทัตก็ยังลงนรกเลย นี่ไม่มีอะไรเลย ก็ไปเบ่งกับเขาว่าฉันเรียนจบชั้นนั้นชั้นนี้ฉันเรียนจบพระไตรปิฎกฉันเรียนจบอรรถกถา ไม่มีใครสามารถจะสู้ฉันได้ตัวนี้เป็นมานะกิเลส ฉะนั้นบรรดาท่านทั้งหลาย ที่ได้นักธรรมตรีได้นักธรรมโทได้นักธรรมเอก หรือว่าเป็นปริญญาและได้ปริญญา ก็จงดูตัวอย่างพระโพธิละ พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงยกย่องสรรเสริญกับทรงตำหนิ ทำให้รู้สึกตัวว่าไอ้การรู้แค่หนังสือไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย นอกจากจะมีมานะกิเลสถือตัวถือตน ทำตนให้เป็นคนเลวเอ้ยตัวอย่างคงจะมีเยอะนะ ในสมัยพระพุทธเจ้า ในสมัยนี้มีหรือเปล่าแต่ว่าพระโพธิละนี่ท่านก็ดีนะถ้าไม่ฝืนพระไตรปิฎกแต่ว่าไม่ปฏิบัติตามพระไตรปิฎก แต่เอาที่ว่าไม่ปฏิบัติตามเพราะศีลคงจะมี แต่สมาธิในขั้นฌานสมาบัติไม่มีอริยมรรคอริยผลไม่มีก็เจ๊งกันคนเท่านี้นะ ต่อมาท่านบอกว่าท่านมีความสังเวชเกิดขึ้นกับตัวเอง รู้สึกสลดใจสังเวชในสลดใจ จึงคิดว่าบัดนี้ เวลานี้พระพุทธเจ้าทรงติเราอย่างนี้ เราจะไปสู่ป่าไม่เอาแล้วอยู่บ้านอยู่เมืองไม่เอาแล้วเป็นครูเป็นอาจารย์ใครเขาไม่เอาแล้ว เราจะไปป่าแล้วก็ไปทำสมณธรรม ทำฌานให้เกิดขึ้น ตัดกิเลสที่เป็นสมุจเฉทประหาร อย่างเร็วๆยังไงยังไงชาตินี้ต้องเอาอรหันต์ให้ได้ เกิดมีอารมณ์ดีขึ้นมา นี่หมายความอารมณ์ที่เป็นอกุศลถอยหลังกุศลเข้ามาแทรกใจ จึงได้จัดแจงบาตรและจีวร เมื่อพร้อมแล้วก็ออกไปพร้อมไปด้วยกับภิกษุ ก็ออกไปป่าพร้อมกับบรรดาภิกษุลูกศิษย์ที่เรียนธรรมกับท่าน นะ แต่ว่าไปไปที่หลังเขาหมายความว่านี่หนังสือท่านก็ว่าย้อนดันดันบอกว่าพร้อมแล้วบอกไปที่หลังอันนี้ไม่เป็นเรื่อง หมายความลูกศิษย์ที่เรียนเรียนกับท่านจบพระไตรปิฎก ต่างคนต่างก็เข้าป่ากันไปเป็นแถว แต่ว่าท่านโพธิละเพิ่งจะมารู้สึกตัวย่องไปที่หลังนะ ไปเวลาใกล้รุ่ง อันนี้บรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่ท่านไปอยู่ในป่า เมื่อท่านจบพระไตรปิฎกท่านศึกษาพระกรรมฐานกับพระพุทธเจ้าท่านเรียนแล้ว อย่าลืมนะเรียนจบพระไตรปิฎกจะเอาดีไม่ได้ ไปศึกษากรรมฐานกับพระพุทธเจ้าท่านก็ลาไป ลาพระเจ้าเข้าป่าไปทำแล้วเป็นอรหันต์กันเป็นแถวเป็นพระขีณาสพหมดขีณาสพคือพระอรหันต์ ตอนนี้ก็ เมื่อท่านเข้าไปถึงบริเวณป่าไปที่บรรดาพระสงฆ์นั่งพักนั่งพักผ่อนด้วยกัน ท่านกำหนดไว้ว่าอาจารย์ อะไรบาลีอาจารย์ พระเถระไปสิ้นสองพันโยชน์แล้ว บาลีนี่เลอะเทอะเงี้ยใช่ศัพท์ รวมความท่านเดินทางไปไกลแสนไกลถึงที่สุดที่ที่ต้องการจะไปเข้าป่าลึก ไอ้สองพันโยชน์เนี่ยผมไม่แน่ใจเดินไปยังไง แล้วก็เข้าไปหาภิกษุสามสิบรูปที่พักอยู่ที่นั่น ท่านใช้ถ้ำเป็นที่อาศัยบ้างปลูกกระท่อมน้อยๆเป็นที่อาศัยบ้าง เอาไม้ที่หักที่โค่นแล้วมาทำเป็นศาลาเป็นที่ประชุมกันบ้างที่นั่นมีสามสิบองค์สามสิบองค์ ผู้อยู่ในอาวาสที่ป่าแห่งหนึ่ง แล้วท่านโพธิละเข้าไปไหว้พระสังฆเถระคือพระพระสงฆ์ที่เป็นผู้ใหญ่ที่สุด จึงได้บอกว่าท่านผู้เจริญขอรับ ขอท่านจงเป็นที่พึ่งของกระผมได้เถิดนะดีมากๆลดมานะทิฏฐิ พระสังฆเถระคือท่านผู้มีอายุมาก เป็นหัวหน้า ท่านเป็นธรรมกถึก ถ้าท่านพระสังฆเถระเป็นอรหันต์เนี่ย จะได้กล่าวกับท่านโพธิละว่านี่ท่านผู้มีอายุอาจารย์ ท่านเป็นนักเทศน์ท่านเป็นธรรมกถึกท่านเป็นครูสอน ธรรมะต่างๆที่พวกผมรู้นี่ก็เรียนมาจากท่าน อะไรนะครับที่ชื่อว่าท่านไม่รู้ และท่านไม่ทราบ ที่ท่านต้องการอาศัยผม สิ่งนั้นมันไม่มีความรู้ทุกอย่างผมเรียนมาจากพระคุณเจ้าพระคุณเจ้าจะเอาผมไม่ได้พึ่งได้ยังไง ท่านโพธิละก็บอกว่าท่านผู้เจริญ ขอท่านจงอย่าทำอย่างนั้นขอท่านจงเป็นที่พึ่งกับผมเถิดขอรับ ขอ นี่ท่านทั้งหลายจงอย่าลืมว่าบรรดาพระอรหันต์ท่านไม่โง่นะครับ เห็นว่าโพธิละยังมีมานะทิฏฐิอยู่ ก็มันก่อนนี้มีมานะทิฏฐิถือเป็นอาจารย์ใหญ่ตอนนี้ท่านก็ไม่แน่ใจ ว่าการคลายมานะทิฏฐิเนี่ยจะไปไหวหรือไม่ไหว ท่านก็ต้องทดลองหรือทรมานต่อไป พระเถระเหล่านั้นทั้งหมด ท่านบอกว่าล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ทั้งหมดคือขีณาสพ ลำดับนั้นพระมหาเถระคือพระพระผู้ใหญ่ที่สุด จึงบอกว่าสำนักผมเนี่ยที่ผมเองเนี่ย ไม่สามารถจะสงเคราะห์พระคุณเจ้าได้ยังไงเพราะเป็นครูบาอาจารย์ นี่เป็นการหนึ่งความรู้ที่นำมาประพฤติปฏิบัติผมก็เรียนมาจากท่าน ผมทรงทรงช่วยไม่ได้ครับผมไม่มีความรู้พอที่จะสอนท่านได้ กุณาไปหาพระองค์อื่นเถอะ และท่านก็ส่งไปสู่สำนักของอนุเถระคือพระเถระผู้ใหญ่ที่รองรองลงไป ตามที่จะส่งไปคิดว่าท่านคิดว่าภิกษุนี้มีมานะ เพราะอาศัยการเรียนมาก แม้แต่พระอนุเถระ บรรดาพระเถระทั้งหลายที่รองรองลงมาก็กล่าวกับพระโพธิละว่า นี่ อาจารย์ผมสอนท่านไม่ได้หรอกครับ ผมมีความรู้น้อยทุกสิ่งที่อย่างรู้มาจากพระคุณเจ้า ขอพระคุณเจ้าไปหาพระองค์อื่นเถอะ ท่านก็ส่งต่อต่อต่อกันไป รวมความว่าพระสามสิบรูป ไม่มีใครยอมเป็นครูพระโพธิละ องค์สุดท้ายบอกว่าโตอาจารย์ครับ ถ้าจะศึกษาจริงๆต้องการที่พึ่งก็มีสมณเณรผู้ฉลาดอยู่องค์หนึ่ง พวกผมเนี่ยมีความฉลาดสู้เณรองค์นั้นไม่ได้ เณรองค์นี้มีอายุเจ็ดขวบครับแล้วเป็นพระอริยเจ้าเป็นพระอรหันต์ แล้วก็เป็นผู้บวชมา ไปหาองค์นั้นก็แล้วกัน บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายจึงส่งไปหาเณรที่บวชใหม่ที่สุด จะเรียกว่าบวชใหม่ที่สุดแต่ก็เป็นอรหันต์แล้วถ้าเป็นอรหันต์แล้วพระเจ้าทรงเรียกว่าพระมหาเถระ ไปถึงเณรกำลังเย็บผ้าอยู่ในที่พักกลางวัน พระเถระนั้น ทั้งหลายก็นำมานะของท่านออกได้โตบายดังนี้พระโถย วลีไม่น่าเลย เมื่อพระโพธิละนั้นเข้าไป หาสมณเณร ก็มาบอกไปยกมือไหว้ขอร้อง บอกพระอาจารย์สมณเณรขอรับ อาจารย์ได้โปรดสงเคราะห์สมณเณร สงเคราะห์ผมด้วยเถิดช่วยเป็นที่พึ่งผมด้วยเถิด สมณเณรบอกโอ้ตายแล้วอาจารย์ตายจริงอาจารย์ ท่านพูดอะไรท่านจะเป็นท่านเป็นคนแก่ ท่านเป็นผู้ผู้สูตรเป็นผู้ทรงพระไตรปิฎกเป็นครูบาอาจารย์ ทำไมจะขอให้ผมเป็นที่พึ่งผมเป็นไม่ได้แล้วก็รับ ท่านโพธิละก็บอกว่าท่านสัตบุรุษ ท่านอย่าทำอย่างนี้เลย ขอท่านจงเป็นที่พึ่งของผมเถิด สมณเณรก็ถามว่าท่านขอรับ หากท่านจักเป็นผู้อดทนต่อโอวาท ผมจะเป็นที่พึ่งของท่านเฮ้เณรนั่นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมา ท่านโพธิละก็บอกว่าผม เป็นผู้อดทนได้แต่สรุปอดทนได้แน่ เมื่อได้กล่าวว่า จงเข้าไปสู่ไฟ ผมจะเข้าไปสู่กองไฟไม่จะตายก็พร้อมยอม หมายความผมอดทนได้สั่งยังไงผมจะปฏิบัติตามนั้น บอกเอาวิ่งเข้าไปโดดเข้าไปนั่งกองไฟผมพร้อมจะเข้าไปนั่ง สมณเณรจะทดลอง ความลัดลดมานะทิฏฐิ ก็บอกว่านี่อาจารย์ครับโน่นสระน้ำถ้าอาจารย์ต้องการผมไม่ได้พึ่งจริงๆกรุณาลงมาในสระน้ำหน่อยครับ แต่ความจริงเวลานั้นท่านโพธิละห่มจีวรสองชั้น จีวรสองชั้นมีความหนักถ้าถูกน้ำจะหนักมาก เมื่อสมณเณรสั่งท่านก็ละมานะทิฏฐิยอม ยอมแพ้ว่ายอมปฏิบัติตาม เดินลงไปจะลงน้ำจะลงสระน้ำจริงๆพอจีวรจุ่มนิดเดียวสมณเณรบอกว่าคุณเจ้าครับกลับมาได้ขออภัยด้วย หลังจากนั้นพระสมณเณรก็แนะนำ ให้พระโพธิละ จับอารมณ์อยู่นิด คอยฟังให้ดีนะครับ ถ้าบอกมาเถิดขอรับ แล้วกล่าวกับท่านผู้มายืนอยู่ด้วยคำว่าคำเดียวว่า ท่านผู้เจริญ ในจอมปลวกแห่งหนึ่ง มีช่องอยู่หกช่องจำไม่ดีนะครับ ในช่องเหล่านั้นเหี้ยเข้าไปอยู่ภายใน โดยช่องหนึ่งหนึ่งคือช่องหนึ่งก็มีเหี้ยตัวหนึ่งช่องหนึ่งก็มีเหี้ยตัวหนึ่ง บุคคลผู้ประสงค์จะจับมัน จึงอุดช่องทั้งห้าเสีย แล้วก็เปิดไฟช่องหนึ่งคือช่องที่หก แล้วก็ทำลายช่องที่หกหมายความเหี้ยมันก็ไปไม่ได้ แล้วก็ในที่สุดบรรดาเหี้ยทั้งหลายเหล่านั้นก็จะอยู่มือเรา ก็เหมือนกับไอ้บรรดาช่องต่างๆก็คือทวารทั้งหก ท่านจงปิดทวารห้า ทวารห้าปิดเสียให้เหลืออยู่ทวารเดียว คือทวารใจ เริ่มเริ่มบริกรรมในใจคือการภาวนาและพิจารณา ด้วยในมีประมาณเท่านี้ ความแจ่มแจ้งจะได้มีแก่ท่านผู้เป็นผู้สูตร พระโพธิละก็กล่าวว่าเอาละครับพอแล้วครับผมเข้าใจผมจะปฏิบัติตาม ท่านท่านสัตบุรุษผู้มีพระคุณเห็นไหมท่านตัดมานะทิฏฐิมาตั้งแต่อายุเจ็ดปี ท่านหมดมานะจริงๆแม้แต่ยกมือไหว้ท่านก็พร้อมทำ เท่านี้ก็พอแล้วครับผมเข้าใจแล้ว จึงใช้ปัญญาอย่างลงฌาน อย่างฌานลง ในกราชกายคือพิจารณาร่างกาย ปรบสมณธรรมเห็นว่าร่างกายนี้มีสภาพเป็นทุกข์มีสภาพไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา มันเต็มด้วยความสกปรกโสโครก มันไม่มีอะไรทรงตัวรู้พระไตรปิฎกแล้วคล่องตัวมีความเข้าใจ เวลานั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ไกลร้อยยี่สิบโยชน์ ทอดพระเนตรเห็นภิกษุนั้นแล้วดำริว่าภิกษุนี้ผู้มีปัญญากว้างขวาง ดูจะแผ่นดินโดยประการใดแล การที่เธอจะตั้งตนไว้โดยประการนั้นนั่นแลย่อมสมควร ยังได้ทรงเปล่งรัศมีไป ฉัพพรรณรังสีนะ เหมือนกับพระองค์ประทับอยู่ข้างหน้าแล้วกล่าวว่า ปัญญาย่อมเกิดเพราะการประกอบ ความสิ้นไปแห่งปัญญาเพราะการไม่ประกอบคือไม่คิดไม่ใคร่ครวญในการประกอบปัญญาจะเกิดเพราะคิดเพราะใคร่ครวญเพราะทบทวนหาความจริง ปัญญาจะสิ้นไปเพราะการไม่ใช้ปัญญาพิจารณาตามความเป็นจริงคือการประกอบ ถ้าบัณฑิตคือผู้รู้ ย่อมรู้ทางสองแพร่งแห่งความเจริญและความเสื่อม ขอท่านจงตั้งตนไว้โดยประการที่ปัญญาจะเจริญได้ เมื่อสมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาตรัสอย่างนี้ท่านก็ใคร่ครวญตามในที่สุดท่านก็บรรลุอรหัตผล เป็นอริยบุคคลสูงสุดในพระพุทธศาสนา ที่ผมนำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังก็เพื่อท่านทั้งหลายจะได้ไม่ประมาทในชีวิต จงอย่าคิดว่าเรารู้จากกระดาษจากหนังสือ ที่ประเทศจีนมักจะเรียกอเมริกาว่าเสือกระดาษอันนี้ไม่มีประโยชน์นะครับ มันเป็นมานะถือตัวถือตน เป็นนักธรรมเอกเป็นปริญญาเก้าประโยค เรียกว่าเป็นเป็นปริญญาอะไรต่ออะไรก็ตาม อันนี้แต่ถ้าขาดการปฏิบัติถ้าศีลไม่บริสุทธิ์ที่อย่างเดียวลงนรก มีศีลบริสุทธิ์ ยังไม่ได้ฌานโลกีก็ยังไม่พ้นนรกได้ฌานโลกีก็ยังไม่พ้นนรก อย่างเลวที่สุดต้องทำตนให้เป็นพระโสดาบัน เราจะเป็นพระโสดาบันได้หรือไม่ได้ไม่สำคัญ รักษาอารมณ์พระโสดาบันไว้หนึ่งคิดว่าชีวิตนี้มันต้องตาย รายการที่สองมีความเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ในความบริสุทธิ์ใจ และรายการที่สามทรงศีลตามสภาวะของตนให้บริสุทธิ์ และก็รายการที่สี่การกระทำทุกอย่างไม่หวังผลตอบแทนในปัจจุบัน ต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพาน อย่างนี้ถือว่าเป็นอารมณ์ของพระโสดาบันถ้ารักษาไว้ได้ กำลังใจขั้นสุดท้ายคือพระอรหันต์เป็นของไม่ยาก อรบรรดาพระสาวกขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคและบรรดาญาโยมพุทธบริษัท สัญญาณบอกผลเวลาปรากฏแล้วขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาแต่พุทธศาสนิกชนและเพื่อนภิกษุสามเณรที่รักทุกท่านสวัสดี